สบายดีพี่น้องป้องปาย
สบายดีป้าลุง
โอ้ย ทางลุ่มพันอ่ะ มื้อนี้มาหยังพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาชวนเอื้อยกับหลานๆ ทำความสอาดเตรียมสถานที่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาผ้าตังมาแอ้มครัวให้เอื้อยเลย มามุงครัวแล้วก็ถือพลอยมานำพี่น้อง โพดโพพี่น้องเอ้ย ป้านี่ล่ะ นี่
สบายดีพี่น้อง
สู้กินข้าวแล้ว
กินแล้วแม่
พี่น้องเอ๋ย เขากำลังสิตั้งเสาว่าซั่น เสาก็จบดีค่ะอยู่เนาะ พันแม่นผ้าตัง เพราะว่า <laughs> เสาน่ะจบดี ไม้จิกจบดี อู้ พี่อ้ายข่อยคือหล่อแท้มื้อนี้
บ่มีเงินให้เด้อ มันยังบ่หล่อ สบายดีพี่น้อง
โอ้ย พี่อ้ายข่อยหล่อเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิหล่อเงินนะพี่อ้ายกัน ไม้จิกจบดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผ้าตัง โอ้ย ผ้าตังเอามาพื้นด้วยน้ำ นี่ กลายไปยังอีก ผ้าตังเฮาขายผืน คันแม่นขายก็ผืนละ 200 พี่น้องเอ้ย มันก็กว้างเติบอยู่ดอก พอดีอยู่ ใส่บักถังเงินบ่สู ฮะ แล้วใส่บักถังเงินนะมันเฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้อง ถังเงินกับบ่ทันได้ชวนหน้าได้ชวน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดหยังถังเงินนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดหยัง
พี่น้องเอ้ย กูหึนเด้
เงยคอขึ้นเองได้
พันแขวได้ถังเงินเอ้ย พี่น้อง หำ มึงดูนะ บ่อยากนอนนี่ บ่อยากนอน
บ่ทันได้อาบน้ำ
อยากนอน ถังเงินเอ้ย อะคันช่างเดือนนางถู เป็นตาช่างได้ถู
อยากเงยคอ
อยากเงยคอ บ่อยากนอน
งูข้อขึ้นเองมันแน่นล่ะ เงินนี่
หันพี่ หันมาหน้ามาหาอาทินพี่ มึงดูอีลอย อีลอยอยากได้อยู่ลูก
ทางเดียว
หึ อีลอยสิเอาอยู่ลูก เอา โอ้ย ลูกกู
เก็บเลย เก็บ เก็บ
คันอีแม่แล้วก็ไว้ดังไฟแล้วนี่นะ ไม้จิกซ้ำ
เออ เก็บ เก็บ เจ้ากับคนมาหาเล่าเลย
บ้าบ่
ใส่กระสอบเนี่ยไปเพิ่ม
มึงนั่นเอามือให้ คือเห็ดเจาะใช่พี่ไอ้ คือเห็ดเจาะแท้บ่ขุดวางพี่
เสามันอยู่
ไผ บ่ใช่เสา บ่ใช่เสาเลย
เก็บ เก็บไปโฮมกัน
ตอกอะนะ ผ้าเบียร์เด้ เอามาตอกนะ ผ้าต่างจังบ่ขาด คันใส่ตะปูบ่ได้ได้ มันบ่เจาะโพดบ่ มันบ่เจาะกับกำแพงโพดบ่ พี่น้องจ๋า เฮามีแนวสิแจ้งนำเด้อพี่น้องในคลิปนี้เด้อ อันเฮากะสิขอแผ่นำพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องเจสายแดกพี่น้องเอ้ย ขอแผ่บุญนำเอื้อยน้องเนาะ บ้านโนนสูงสิมีงานพี่น้องเอ้ย มื้อวันเสาร์นี่ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ วันเสาร์สิมานี่แหละพี่น้อง สิมีงานเพิ่นสิเฮ็ดกองบุญนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮาหั้นแหละ แม่บ่าวบอยนะพี่น้อง นำลูกสาวเพิ่นนำ แล้วเฮ็ดนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำเนาะ ขอแผ่เอื้อยน้องหั้นแหละ อยู่ในนอกประเทศในประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่มีใจกุศลใจศรัทธากะ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย คือว่าหั้นแหละ อันนี้แผ่บุญนะพี่น้องเด้อ บ่แม่นขอเด้อ <laughs> แผ่บุญพี่น้องเอ้ย
เสียจะนี้เมื่อไหร่
อีเอิญ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย สูนี่ สูจะซี่กันก็ซ้อกูเนาะสู สู สู ฮี ฮี มื้อนี้วันอาทิตย์ เอาลูกสาวหล่ามาเปิดหูเปิดตานำพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้มาแต่เหิงนะ เดี๋ยวเสร็จนี่ก็สิขึ้นไปเล่นนำน้องพอสีอยู่เฮือนอยู่บ่เด้ สิเอาของไปฝากนางว่าซั่น จกเตาบ่พอสีเอ้ย ใส่สุดละบาดนี่
เอาสิหยิบได้บัดนี้
เอามากอกฮีดในทางเงินเอ้ยหืนเด้
มีแต่สั่งอันนี้นะ
ต่อเนาะ
เมื่อสบายดีปะลุงลูก สวัสดีค่ะ
เป็นตาสั่งเด้พี่น้อง หยอกมันอยู่นี่แหละ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้นะ หึน โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาก็เห็นรูปห่าง ตะปูก็ยังบ่มีสิตอกนะพี่น้อง หาเอาถอดเอาอยู่แถวไม้เก่านี่ โพดโพเนาะ ขนาดลักฮั้วก็ยังมาถอดเอาคอกงัว <laughs> ขนาดเสามันก็ถอดเอาคอกงัว ผู้ อยู่สวนผู้ เอาไปละจูดโลด เอา จังได๋ก็ตาย เอา เอา น้ำมักจับสักละอยู่
เอาไฟมาขีดกันละ
แล้วเบิ่งผักงามๆ ว่าไปให้งัวเขากินหมด ผักเต็มสวน
มาพี่ละ กวดมา
กวดมาลูก กวดมาให้ป้าจูด เมี้ยนซอยกัน เมี้ยนหม่องเขาสิจัดงานซี้กันนี่ สูนี่สอ สอกูทุกอย่างเลย
จูด จูด จูด
ตอนนี้แดดก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่างานน้องอันนี้นี่สินำหลังงานอันอยู่บ้านโนนสูงเด้อจ้ะ งานบุญน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดกองบุญนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แล้วก็ลูกสาวหล้าเพิ่นเนาะ เพราะว่าน้องสาวหล้าน่ะบ่แม่นลูกสาวหล้าพี่น้อง เพิ่นยังมีน้องอีกคนอยู่ แต่เพิ่นเสียตั้งแต่น้อยๆ พู้น คันแม่นเพิ่นยังก็สิประมาณสาวสุยน่ะพี่น้อง เกิดพร้อมๆ กันกับสาวสุยเนาะ น้องสาวหล้าน่ะ
แม่มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง มา มา
มากวดนี่ บ่ได้ดังใจเด้ มากวดมันก็เกลี้ยงแล้วอะ
พลอยอ่อน
อ่อน
น้องพลอยกวดใบไม้เนาะ ผันมากวดใบไม้ใหญ่ พลอยกวดใบไม้น้อยอยู่เฮือน
โอ้ย
ผู้เอิ้น ผู้ไปเก็บมาเอิ้น เวลามันกะปลิวมาน่ะ ถุงยางน่ะ
พอ พอ จูดโลด มันก็หลุดเข้ากันเลย
อ่ะ จูด จูด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน สาวกูลูกเขยอัน กางเต็นท์ โอ๊ย บ่แม่น กางอิหยังเกาะ มุงเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย มุงพอชั่วคราวเนาะ มันเหลือบ่โซ เหลือละปาดคืนให้กูได้โซ <laughs> กูเสียดาย <laughs> แล้วใช้ได้แหละผ้าเบียร์น่ะ ทางนี้พ่อเฒ่ากับลูกเขยก็ซอยกันมุงครัวเนาะ ทางนั้นลูกสาวกับแม่ก็กำลังเก็บขยะจูดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ไคกว่าบ่มุงเนาะพี่น้องเนาะ คันซื้อสังกะสีก็คือว่าแหละ เพิ่นก็สิโฮมเงินไว้ในงานเนาะ งานยังขวางหน้าก็คืออยู่พี่น้องเอ้ย คันสิใช้จ่ายเงินหลายก็ย้านได้อยู่ได้กินบ่พอเอื้อน้อง ย้านเขาเล่าขวัญเนาะ ย้านเขาเว้าขวัญหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปพอได้ พอมันบังแดดบังฝน <coughs> เยอะนะ มีแต่ยืนเบิ่ง ตีนกูสิทำแอวมัน
หิวข้าวเลยแหละ
หิวข้าวก็ไปกิน เอื้อต่วนหาก็อยู่แจ้พู้นพี่น้องเอ้ย มาจูดสาดนี่สู สาดหยังคือเป็นอันนั้น จูดถิ่มรถสาดนี่
สาดมีพื้นเดียวก็ไปทาสีก็หมดแล้วบ่ได้
โห จักมาแต่ทางใด ขาวหุ่งอยู่ คนอุกคนอ้าวพี่น้องเอ้ย ไปใกล้เด้อลูกเด้อ ນ້ອງນີ້ຕຽມຈັດສະຖານທີ່ງານມື້ກິນດອງ ມື້ຜູກແຂນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົດເຂົາເດ້ເຮີ້ຍ ລົດເຂົາແລ່ນເຂົ້າໄປເລີຍບໍ່ແຕ່ລະຄັນເດ້.
ໄຟໄໝ້ນ້ອງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂົນແຂນ <laughs> ສັວນະ ໂອ້ຍ <laughs> ຜົມອີນີ້ຈົນກູດ <laughs> ໂອ້ຍ ສັວ <laughs> ໄຟໄໝ້ຜົມ ຈູດຂີ້ເຫຍື້ອກໍໄປໄຟໄໝ້ຜົມຕົວເອງ ຜູ້ຜົມຈົນກູດ. ຍັງບໍ່ແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ຍັງຕອກທຶມທຳທຶມທຳກັນຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ນີ້ເປັນນາເຂົາ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເອື້ອຍເຮົາເຮັດນີ້ ຈັກເພິ່ນໃຫ້ຄ່ານາເຂົາເທົ່າໃດແຫຼະນີ້. ນີ້ດິນເຈ້ຕ່ວນກໍມີແຫຼະ ຮອດແຕ່ເສົາລຽງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍນາເຂົາ ນາເພິ່ນເອງຢູ່ພຸ້ນ ທາງເມືອ
ນາ 16 ໄຮ່
ນາ 16 ໄຮ່ ເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ເຫຼືອເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ມີເທົ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມູນມັງສັງຂະຍະເພິ່ນນະ ມີນາ 16 ໄຮ່ ເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ລົດໄຖຄັນໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນບໍ່ເຮັດນາເຂົາກໍບໍ່ພໍກັນກິນ ແຕ່ລະປີກໍໄດ້. ໄປໃກ້ອີກເດີ ຫົວເປັນໝອຍອີກເດີ. <laughs> ຫັກອອກຕົ້ນໄມ້ນະ ເອົາພ້ານະ ເອີ້ນເອີຍ ມາພັນເອີ້ນ.
ເອົາພ້ານະເອີ້ນ.
ເພື່ອຮອດມື້ງານເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຼາຍ ມັນຂະຫຍະບໍ່ຫຼາຍ ອັນນີ້ມັນກໍຫຼາຍ. ຮອດມື້ງານນີ້ເຮົາກໍເຮັດອີກ ກໍບໍ່ຫຼາຍ. ຂາດກໍໄປຢືມເອົາເຮືອນໃກ້ໆນະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນໝ່ອງຂາຍເຝີພຸ້ນ. ສູຈະຊີ້ກັນ ສູກໍຍາກເນາະສູ.
ນີ້ພັນດູນີ້ທາງນອກນີ້ກ່ອນ.
ຊິແຕກກໍຮູ້ຈັກເກັບບາດນີ້ ໃຫ້ມີຂະຫຍະ. ຊິແຕກລະຢ່າວີໃສ່ເດີ່ນ. ເບິ່ງນ້ຳມັກຈັບເຂົາເຈົ້ານີ້ ຂອງເຂົາຕິເຮົາອ້ອມນະຕວນ ເພເບິດແຫຼະ.
ຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ
ນ້ຳມັກຈັບຫັ້ນໃດ ແມ່ນຊະບໍ່? ສູບໍ່ພັງຫຼັກນະ.
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນແຕ່ທາງຫົນທາງຕະພຸ້ນບໍ່? ເພາະວ່າບັດມື້ງານເຮົາກໍໄດ້ຈ້າງເຕັນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມີເຕັນເນາະ ສອງເຕັນສາມເຕັນພຸ້ນລະ. <laughs> ກອງໄຟລະເບີດ <laughs> ນີ້ແລ່ນລະ.
เอาอยู่เบิดมื้อก็บ่เบิดดอก ขยะนะ โพดโพ ไฟไหม้ผมพี่น้องเอ้ย อู้
แซ่บออกเนาะ
แต่อยากหัว กูดปานมอยฝรั่ง
แข็ง
แต่อยากหัว สมน้ำหน้าเด้ มันบ่มื่นตา ตัวเองจูดแล้วก็ไหม้ตัวเอง อ่ะ หมากส้มมึงเนี่ย พี่นี่ พี่ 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 แต่ตีนอีลอยผู้ไปผู้ ผู้ เออ
มันไปบ่ได้
อะไรมันลามไปเด้อ หาเมียพ่อ
มันสิลามไปไหม้เถียงเขาแหละเนาะ
ตีนเหยียบไปนี่ ประกาศออกนี่
ลามไปเพิ่นสวนเขาแล้วนะแม่
อันนี้มันก็หนาเบิ่งหนาส้มเลยเด้ มันก็เหมือนเรือนคนสิ กี้นะมันเหมือนเรือนหมู
เด็ก
ดูสิ เสร็จหรือยัง พี่น้องเอ๋ย ทางเงินเอ้ย รับบ่ทางเงิน รับแล้วบ่ เอาเลย เอาเลย เส้นแซ่บ อันนี้คือดีแล้วใช่ไหม ลมพัดกะขาด ค้างมันห่างโพด ก็ดีกว่าบ่เอาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ไปปกรถไถ รถไถก็ตากแดด อันนี้ก็สิขอเก็บภาพเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผ้าตังมามุงครัวให้เอื้อยแล้วกับพาเอื้อยพาหลานนั่นเก็บกวาดสถานที่เนาะ มันหกมันเหือเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตลอดมาเด้อ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ตัวนี้สิปานเพิ่งแนวนี้